อะฮึม test test กิจกรรมใหม่ พอเลิกเล่นได้ละอ่าสวัสดีทุกคนสำหรับช่อง Family Family Guild ของเราก็มาพร้อมกับ Punishing Gray Raven กิจกรรมใหม่ ซึ่งมาพร้อมกันถึง สอง กิจกรรมนั่นคือ Fallen Star กับกิจกรรมชุด skin ของ Alpha อ่า skin เติม เติมอีกแล้ว ผมไม่เติมแน่นอน ไม่ใช่ skin ไม่สวยอะไรนะ แต่ไม่มีตังค์จนละ โดยกิจกรรม Fallen Star ก็ตามที่เห็นเลย มีอยู่ ห้า หมวด เรามาดูที่ร้านค้ากันก่อนมา อ่ะ อย่างแรกเลย ถ้าเกิดเราเล่นลงด่านไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ในส่วนของนี่มา Space Station Battle Lock ก็สะสมไปเรื่อยๆ ของรางวัลก็ดีนิดหนึ่งก็ อ่ะ เริ่มต้นตามนี้เลย ชืบอันนี้ เดี๋ยวของชิ้นนี้เดี๋ยวเราจะได้ นี่เดี๋ยวใช้แน่นอน อ่ะ ก็ไอเทมนี้มีชื่อว่า Hitolomer Crystal ชื่อยาว แต่ช่างเถอะเราก็จะมีในส่วนของของฟาร์มแล้วก็เหมือนเดิม ไอคริสตัลของกิจกรรมนี้ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของต่อมาก็จะเป็น นี่แหละถ้าสะสมไปเรื่อยๆ จนถึงนี่ครบ หนึ่งพัน เราจะได้ไอ Memory Shard หกดาว เก็บครบสามครั้งก็นี่ สูงสุดก็เนี่ยพอดีเลย ลงครบครบกิจกรรมนี้ พันสองร้อย ได้มาครบเลย สามชิ้น แรก อ่า ปานหกดาวได้หนึ่งชิ้น ไปเลือกกันเอาเองก็แล้วกัน อ่า แล้วก็ร้านนี้ นี่ อะไรวะ ลืมชื่อ Hitomer Sample ก็หินนี้คือหินอะไรก็เป็นหินจากการลงด่านซ้ำนั่นแหละ เหมือนอัลฟาเลย ก็ถ้าเกิดเป็นด่านปกติอะตอนที่ผมยังไม่เคลียร์ก็ มันก็จะให้เพชรแล้วก็ให้ของอะไรมาแต่จะยังไม่ได้ให้หินนี้มา ซึ่งถ้าเราวนกลับไปเล่นด่านเดิมเป็นครั้งที่สองครั้งที่สองของด่าน เราก็จะเจอนี่ อ่า ของรางวัลก็จะเปลี่ยนเป็น Hitolomer Sample อะไรนี่แหละ โดย ด่านที่ผมแนะนำฟาร์มก็จะเป็นในส่วนของด่านนี้ อ่า ด่านในส่วนของ คิว แอล ห้า เนี่ย อืม ด่านนี้เลย ก็อัตราส่วนก็จะให้ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า มั้ง สามสิบเจ็ด ดิ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด อันนี้ที่ผมลงมา ก็จะได้ในส่วนของหินนี้มา ซึ่งหินนี้ซื้ออะไรได้บ้างก็นี่เลย ชุดใหม่เป็นชุดของ Leap A อ่า Spring Beat ก็ถามว่าสวยไหม อ่า เราไปดูที่ชุดสูท ไม่ใช่ลีฟร่างนี้ นี่ลีฟ A ผมยังไม่ปลดเลยเนี่ย อ่า ชุดนี่ไง นี่ น่ารัก โอ้ชุดฟรีด้วยนะเนี่ย น่าสนอยากได้มาก ข้ามก่อน ตอนนี้เรายังไม่ได้ แล้วก็นี่ เราสามารถมาแลกไอ้ ฮิเทอร์โรเมอร์คริสตัลนี้ได้ ก็ผมแลกไปแล้วเรียบร้อย เหลือแค่สองครั้งเอง แลกได้สูงสุดห้าสิบชิ้นนะ เข้าใจปะ เข้าใจใช่ไหม ไม่ใช่ห้าสิบชิ้นดิ ห้าสิบครั้ง ครั้งละสองร้อยห้าสิบ ก็ถ้าห้าสิบครั้งก็จะเป็น อ่า คำนวณแป๊บ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยชิ้น อ่า ถ้ารวมกับไอ้นี่ ในส่วนของตรงนี้ก็จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ก็แลกมา อันนี้ยังไม่แน่ใจคืออะไร ผมก็ตามทุกคนมาเซิร์ฟ เพิ่งมาเล่นเกมนี้แค่เซิร์ฟไทย ไม่ใช่เซิร์ฟไทยดิ เซิร์ฟนี้เซิร์ฟสี่ อันนี้แล้วก็ปานใหม่ ไอ้บาลอน ก็จากที่ผมไปดูมาก็เป็นปานของตัวละครธาตุมืด ก็สำหรับผมก็รอตัวใหม่อนาคต แต่ถามว่าปานนี้ณตอนนี้ใช้กับตัวอะไรก็ตัวละครใหม่ นี่ตัวละครใหม่ระดับ A ผู้ชาย อ่า นี่นี่ เป็นธาตุมืด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกจะชื่อว่าวาตานาเบะ เออ ก็ตัวละครสายมืด ฟาร์มไว้ก็ดี สำหรับผมผมแนะนำก็ ไม่รู้นะ ฟาร์มให้ครบๆแหละ แต่ผมจะเก็บแค่หนึ่ง สอง แล้วก็สี่กับห้า แค่นี้ ผมรอไปทำในส่วนของ อ่า ลืมชื่อตัวอะไรวะ
Two thousand years later.
ลึกแป๊บ อ่า อ๋อลูน่า เก็บหนึ่ง สอง สี่กับห้าไว้กับตัวละครลูน่า ส่วนปานที่อีกสองชิ้นที่เหลือก็ถ้าจะไม่ผิด อ่านี่ปานนี้ คอนดี คอนดีลีน่าเออ ใช้ชิ้นสามกับหกพอดีเลยเนี่ย พอดีเลย mission แปด อ่า อันนี้ในส่วนของปานที่เหลือก็ ผมก็ไม่รู้จะฟาร์มทันเปล่าแต่ก็ตามนั้นนะ ถ้าฟาร์มทันที่เหลือผมก็ไม่เอาอะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็อันนี้ต่อ เป็นกาชาเพื่อหานี่ตัวละคร เราสามารถสุ่มวาตานาเบะได้อ่าตัวละครผู้ชายก็อย่าลืมมาฟาร์มตรงนี้กันก็แล้วกัน แล้วก็จะมีในส่วนของบัตรฟรี <laughs> ให้เราอีกสองร้อยห้าสิบ อันนี้ Memory Shard หกดาวอีกห้าสิบชิ้น แล้วก็ ปานบาตัน ไม่ใช่บาตันดีไอบาลอนเออ สองชิ้น เป็นชิ้นหนึ่งกับสี่ อ่า แล้วก็ Memory Shard ห้าดาว ซึ่งแนะนำว่า อ่ะสองอันเนี้ย ระหว่างฟาร์มเศษนี้มาซื้ออันนี้กับอันนี้ ผมมองว่าอันเนี้ย สุ่มอันนี้ก่อนดีกว่า เหมือนสุ่มกาชานี้ก็ถ้าเกิดเราสุ่มติดตั้งแต่แรกเลยอะก็ อ่ะคำนวณนะ อันนี้ใช้สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สองก็ห้าร้อย ห้าร้อยถ้าเกิดสุ่มอันนี้ อันนี้ทั้งหมด อ่าสิบห้าคูณสองร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ดิสิบ สิบห้าคูณห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบชิ้น ก็จะได้ อ่ะเอาไงนะ ซื้อนี้ครบอะเจ็ดร้อยห้าสิบเท่ากับอันเนี้ยสามชิ้น ปานบอตันอะสามชิ้น แต่ถ้าเกิดสุ่มอะ อ่า ถ้าเราโชคดีอะสุ่ม <laughs> สุ่มได้บาตันสองชิ้นก่อนก็คุ้มนะ เพราะที่เหลือก็เป็นของที่ดีอยู่เหมือนกัน ไม่ได้แย่ยกเว้นอันล่างอันล่างเราฟาร์มได้ ซึ่งมาเราก็มาสุ่มเลย หนึ่งหมื่นสี่ หนึ่งหมื่นสี่หารสองพันห้าใช่ปะ อืม ได้ประมาณห้าครั้งกว่าๆซึ่งในตัวนี้เราจะการการันตีที่หนึ่งร้อยครั้ง ก็มาเลยมา ผมไม่หวังในส่วนของวาตานาเบะนะซึ่งมันไม่ใช่ไม่เก่งแต่ว่า ไอดีนี้ผมอวยผู้ชาย <laughs> เอ้ยอวยผู้หญิง เพราะงั้น <laughs> ไม่ได้สนวาตานาเบะวาตานาเบะมันทุยวานาตาเบะ เออนั่นแหละวาตานาเบะ ไม่ออกผมก็ ไม่เครียด ออกก็ดีไม่ออกก็ไม่เป็นไร ขอแค่บาตัน เอแล้วก็เอเศษ ที่แรกเศษหกดาว กับบัตร <laughs> สามอย่าง อ่ะมาเริ่มกันเถอะพูดมากเกินไปละ ดูดิสีอะไรเฮ้ยสีทองสีทองอย่างเงี้ยคือออกแน่นอน แต่ได้เป็นอะไรไม่รู้ ต้องดูอีกที อือหือ ของฟาร์ม ของฟาร์มฟาร์มเฮ้ย ปาน เนี่ยครับถ้าโชคดีเหมือนผมก็จะได้อย่างนี้เลย เปิดตั้งแต่โลแรกก็น่าจะออกมาได้แล้ว อ๋ออันนี้ลืมบอกผมสุ่มไปก่อนนะนี่แล้วนะ ก็นี้ถ้าเกิดออกเป็นสีส้มๆอ่ะก็เนี่ยเราจะได้แถบบนนี้มา อ่าแต่ถ้าสีม่วงลงไปก็ข้างล่างนี้เลย มาต่อเลย เนี่ยจากที่ผมมองอ่ะอันนี้ยังสีม่วงอยู่ เฮ้ยสีทองโห อะไรวะ ก็ดี จึ๊บ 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 จึ๊บมันจะยังไม่ออกมาจริงดิจึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยโอ้โห ก็คุ้มอยู่ อ่า ห้าสิบไปแล้ว อีกห้าสิบครั้งการันตีแน่นอน อีกห้าสิบครั้งนี่การันตีเลยนะ ชึบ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  โอ้เนี่ยสีม่วงคือไม่ได้แน่นอนอะอันบนอะ ไม่ได้หนึ่งในหกชิ้นนั้นนั้นแน่นอน เราข้ามไปเลย แต่ได้ของพวกนี้มาก็ไม่ได้แย่นะเอาไปอัพต่อได้ เริ่มเกมเขาไม่ได้คิดอะไรกันมาก ทองทอง เออต้องทองอย่างนี้ ทองนี้ได้ตัวแน่นอน แน่นอน แน่นอนบอกว่า เนี่ยมาแล้ว
いつかこの大地で。
วัตานาเบะ ไม่คุ้มละเอ้ย คุ้มละคุ้มละ เหลือแค่บัตรฟรีละบัตรฟรีออกปุ๊บจบเลย เราไปรีวิวกินต่อเลย โอเคได้แล้วอย่างนี้ ไม่ต้องลุ้นให้มากแล้ว จึ๊บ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  อ่า จากแป๊บวัน วัตานาเบะตัวที่สองจบเลย <laughs> ไม่ใช่ละ ไม่มีได้ครั้งเดียว เนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยได้แค่ครั้งเดียวนะ อันนี้ก็โอ้โห อันนี้มีโอกาสออกประมาณนี้เลยก็ สุ่มได้ไหมก็สุ่มได้อยู่เอาไปห้าครั้งดิ เผื่อได้เผื่อได้ เผื่อก่อนเราต้องเผื่อเฮ้ยม่วงเลยว่ะ มันก็ต้องม่วงอยู่แล้วไหมวะ อ่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ก็อย่าลืมมาสุ่มก็แล้วกัน คุ้มนะ เปิด เจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะแลกแลกกับสามปลานะเพื่อมาเอาหกชิ้นอะ คุ้มนะหกชิ้นนี้แลกกับสามปาน อันนี้คือสายตาผมนะ ใครคิดไงก็ แล้วแต่พวกท่านเลย ต่อมา skin จึ๊บ เข้าได้จากแค่ทางนี้ทางเดียวด้วย จึ๊บจึ๊บ นี่ skin น้อง ยังสวย ก็ตามที่เห็นเลย จึ๊บอัลฟาโค้ด ชึบนี่ โอ้โห น่ารักมาก น้องโคตรน่ารัก เสียดายแพงไปหน่อยสำหรับผมเนี่ยแพงไปหน่อย นี่ อย่างสวย ชึบ แม่ skin ชื่อ อะไรวะ โวเลไท พิสเทส ออกเสียงถูกเปล่าไม่รู้แต่น่าจะใช่ จึ๊บ ก็ในส่วนของ skin วิธีวิธีเข้ากิจกรรมมีแค่หน้าเดียวคือหน้านี้ ทำไมเกมเขาไม่ไปใส่ตรงหน้าอื่นบ้างเนี่ยมันเข้ายาก อันนี้กิจกรรม เราก็จะได้ในส่วนของ Terminal Code มา ก็เอามาสุ่มนี่แหละ ไม่มีอะไรมาก ในส่วนของกิจกรรมนี้มันจะให้สิ่งที่โคตรคุ้มมาเลยคือ นี่ skin แค่ skin อันเดียวก็คุ้มแล้ว อันนี้ก็อยากได้ อยากได้มาก มันช่างล่อตาเหลือเกิน อ่า แล้วก็อันนี้เลย โคตรคุ้ม บัตรสุ่มกาชา บัตรสุ่มตัวละครแหละ สองพันห้าร้อย เลยนะ ไม่น้อยนะ สุ่มอาวุธก็ สองพันห้าร้อย โคตรคุ้มมาถ้าใครเหมาหมดดี้อะโอ้บอกเลย คุ้มจัด เนี่ยสุ่มแค่ห้าสิบครั้งได้แล้ว อ่า เดี๋ยวบอก เดี๋ยวมาคำนวณเติมให้ อ่า อันล่างก็ไม่มีอะไรมาก อันล่างไม่ต้องไปสนใจ หาได้ อ่ะ ลองดูหนึ่งครั้งดิ เผื่อออกใครจะไปรู้ ผมม่วงอย่างนี้ไม่ออกแน่นอน แล้วมันจะไปออกได้ไง โอ้ อะไรของเราเนี่ย ช่างเหอะ จึ๊บ อ่ะ เราไปดูที่เติม เติม เติม จึ๊บ skin สวยดีนี่ ก็ถ้าที่ผมไปดูของคนอื่นมาคือแนะนำให้แลกอันนี้สองครั้ง แล้วก็นี่เลย แปดครั้ง ถ้ารวมกันอ่ะ เราซื้อแค่สองแพ็คเนี้ย เราจะได้สุ่มประมาณสี่สิบห้าครั้ง แล้วก็ในส่วนของ สี่สิบห้าครั้งขาดอีกห้าครั้ง ถ้าเกิดว่า อยากเหมาจริงแต่มันไม่ออกมาก่อน อ่า บัตรนี้ต่อเลย ซื้อไป คุ้มแน่นอน บัตรเครดิตคุ้มแน่นอน ถือมาดูอัตราส่วน หกร้อยเรนโบว์ หกร้อย อันนี้ปาไปสองร้อย แปดสิบสอง คูณแปด หกร้อยหกเจ็ดแปด ก็เติม เติมเลยมาหน่อยก็แล้วกัน รู้สึกเหมือนเกมนี้นี่จะมีร้าน ร้านเติมอยู่ก็ทุกคนก็ลองไปหาหากันดูก็แล้วกัน จะคิดอะไรมาก เรายังไม่มีสปอนเซอร์เข้า ก็ ในส่วนของกิจกรรมก็ไม่น่ามี นอกจากตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็ ลงไปไม่เสีย stamina ก็ลงลงกันไปก็ ของที่ได้ก็ประมาณนี้เลย อ่า ได้พลังงานเพิ่มก็โออยู่ จึ๊บจึ๊บ นี่ คุ้มจริงต้องดาวิน ไม่ต้องไปรีให้นาน ได้บัตรด้วยนะ อ้าว กดออกเฉย ได้บัตรด้วย ดาวินสอง อันนี้ไง คุ้ม กิจกรรมเนี้ย ได้พันได้อะไรคุ้ม ถือว่าคุ้มอยู่นะ กิจกรรมนี้ อืม ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ตู้เสบียงก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ อ้อ ยังมีอีกนี่หว่า อีกตัวละครหนึ่งเกือบลืม ชึบ นี่ตัวละครใหม่สายเคียว เคียวตัวแรกของเกม เป็นตัวละครประเภท เอ อ่า ลองเล่นแล้วถือว่ามันอยู่ ก็ ลองเข้าไปทดสอบดู อ่า interlude มารีวิวตัวละครก่อน ข้ามไปข้ามไป ใครอยากดูเรื่องก็
最初に面白いことになりたいのは誰かしら？
ลองคอมเมนต์ดูเดี๋ยวผมอาจจะทำถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดคนคนขอเยอะนะ ทิป มาพามาดู gameplay ตัวละครคร่าวๆ อ่ะตีปกติ นี่อย่างที่นึกว่าเซเล่เดินมาเอง หนึ่งสองสามสี่ห้า โหโคตรเท่ อ่ะสีฟ้า นี่มีการปาเคียวออกไปสีแดง ปึ๊บอ่ะลองทดสอบเล่นเลย ตัวละครเคียวถือว่าน่าสนใจดีนะ คือถามว่าผมฟาร์มไหมฟาร์มแน่นอนนะไม่ต้องห่วง
あなたに色をつけてあげる。
จะพยายามเก็บตัวละครผู้หญิงทุกตัวในเกมนี้ให้
本当にひどい汚れね。
อย่างเท่ อันนี้ปึ๊บ สีแดง สีฟ้า โอ้โห ชาร์จ ชาร์จฟาด นี่อันนี้มีการพุ่งชนแล้วก็งัดเสยขึ้น เฮ้ย แต่ถือว่าท่าเยอะนะ อ่ะ สีฟ้ามีสองแบบคือขว้างไปกับ นั่นแหละ สีแดงมีค่าเดิม อ่ะ ขว้างปกติ ชึบ เราต้องหาตรงนี้ก่อน อ่า แล้วเราก็จะเตรียมไฟ ขอทดสอบอันตีหน่อย มา ลองอันติ
これがアートタイム。
โอ้ เท่ดี ประมาณนี้ เท่ดี เท่ดี ก็น่าสนพอตัว ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนก็ไปแล้ว บ๊ายบาย เร็วจะเจ็ดสิบแล้วนะ